เช่าดีกว่าซื้อค่ะ ไม่จำเป็นต้องครอบครองเป็นเจ้าของอีกต่อไปแล้วนะคะ แถมจ่ายเงินน้อยกว่า แล้วก็ไม่ต้องแบกหนี้ระยะยาวด้วยค่ะ เป็นเทรนด์ที่เราต้องจับตากันให้ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยนี่แหละค่ะ ฮิตกันมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือยุคนี้เช่าได้แทบทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่บ้านรถเสื้อผ้าไปจนถึงทีวีเลยค่ะ ยุคแห่งการเช่ามาถึงแล้วค่ะ ข้อมูลน่าสนใจนะคะสำหรับเทรนด์ของคนไทยในตอนนี้จากทาง SCB EIC ค่ะ ล่าสุดนะคะมีการจัดทำแบบสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภค หรือว่า SCB EIC Consumer Survey ภายใต้หัวข้อสำรวจใจคนไทยยุคใหม่ เลือกเช่าหรือเลือกซื้อ และพบเลยนะคะว่าคนไทยยุคนี้ หรือว่าผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ เริ่มหันมาเช่าใช้กันมากขึ้นนะคะ และไม่ใช่เพียงแค่การเช่ารถ เช่าบ้านแบบสมัยก่อนๆค่ะ แต่วันนี้นะคะสามารถเช่าสินค้าได้แทบจะทุกประเภทแล้วค่ะ แบ่งเป็นลักษณะเด่นๆ 3 ประการนะคะสำหรับพฤติกรรมการเช่าใช้ของคนไทยค่ะ ประกอบไปด้วย 1. สินค้าที่คนนิยมเช่ามากที่สุดนะคะก็คือกลุ่มของสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ค่ะ เพราะว่าต้องการใช้งานเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เช่น เช่าชุดราตรี ชุดออกงาน อุปกรณ์เครื่องเสียง หรือกล้องถ่ายรูปค่ะ 2. บ้านและรถ นิยมเช่าก็จริงนะคะ แต่พบว่าคนเองก็ยังอยากเป็นเจ้าของมากกว่าค่ะ เพราะว่าการเช่านั้นถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ความสำคัญกับความคุ้มค่าและความยืดหยุ่น แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ลึกๆนะคะ มีค่านิยมว่าต้องการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยและยานยนต์ค่ะ เพราะมองว่าสินทรัพย์เหล่านี้นะคะ ราคาแพง มูลค่าสูง ถ้าหากเราได้ครอบครองเป็นเจ้าของแล้ว จะบ่งบอกถึงความมั่นคงและความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ ประเด็นที่ 3 ค่ะ ยุคแห่งการเช่านะคะจะไปต่อแล้วก็จะมาแรงขึ้นไปอีกในช่วงเวลา 3-5 ปีหลังจากนี้ค่ะ เพราะว่าแนวคิดการเช่าเพื่อทดแทนการครอบครองจะฮิตมากขึ้น โดยเฉพาะในคนที่อายุต่ำกว่า 45 ปีนะคะ ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและประสิทธิภาพการใช้งานมากกว่าความเป็นเจ้าของ หรือการครอบครองสินทรัพย์เกินความจำเป็นค่ะ มาเจาะกันที่ประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามกันเยอะนะคะ ก็คือเช่าบ้านหรือซื้อบ้านอันไหนดีกว่ากันแน่ ข้อมูลจากทาง SCB EIC นะคะพบว่าความจริงแล้วคนไทยส่วนใหญ่ยังต้องการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัย แต่ว่าการเช่าบ้านก็เป็นการตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ไม่ต้องการมีภาระหนี้ระยะยาวค่ะ รวมไปถึงคนที่อยากมีชีวิตแบบอิสระนะคะ หรือมีความยืดหยุ่นไม่ยึดติดกับพื้นที่ ผลสำรวจพบนะคะว่าคนไทยส่วนใหญ่มองว่าการที่เรามีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ก็คือสัญลักษณ์ของความมั่นคง ฐานะทางสังคม เป็นความภาคภูมิใจของชีวิต ขณะที่มาตรการสินเชื่อและโครงการบ้านหลังแรกนะคะที่ผ่านมาก็มีส่วนช่วยค่ะทำให้คนที่มีรายได้ปานกลาง สามารถก้าวสู่การเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทิศทางสำหรับอนาคตกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะว่าวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ ผลักดันให้การเช่าที่อยู่อาศัยได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะคนที่อายุต่ำกว่า 45 ปีค่ะ มีความต้องการลดภาระหนี้สินระยะยาว ควบคุมค่าใช้จ่ายให้คาดการได้ รวมถึงข้อได้เปรียบสำหรับตลาดเช่าบ้านนะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องดูแลซ่อมบำรุงเอง แล้วก็รูปแบบสัญญานะคะยังสามารถยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความจำเป็นค่ะ จากบ้านมาต่อกันที่รถหรือว่ายานพาหนะนะคะ ถามว่าการเช่ารถหรือว่าการซื้อรถทางเลือกไหนดีกว่ากันแน่ ผลสำรวจพบนะคะว่าพฤติกรรมของคนไทยนั้นเปลี่ยนไปค่ะ เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่าน จากเดิมรถส่วนตัวถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะในการสัญจร แต่ว่ามาสู่ยุคนี้ค่ะ คนเริ่มเปิดรับบริการ Ride Sharing หรือว่าการเช่ารถระยะยาวกันมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ คนไทยส่วนใหญ่ยังคงมีรถส่วนตัว ซื้อรถเป็นของตัวเองกันมากกว่าค่ะ แต่สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป ก็คือรถที่จะซื้อแล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานนะคะ คนจะใช้รถคันเดิมนานขึ้น เปลี่ยนใหม่ช้าลง ส่วนคนที่กำลังมองหารถคันใหม่ หรือว่ามองหารถคันแรก ก็จะเริ่มไปใช้งาน หรือความสนใจกับรถไฟฟ้า หรือว่ากลุ่มของ EV มากกว่าค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ผลวิเคราะห์จากทาง SCB ยังบอกด้วยนะคะว่าคนไทยไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์อีกต่อไปเหมือนกับสมัยก่อนๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่เขตเมืองมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีขึ้น ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเทรนด์ที่มาแรงก็คือบริการ Ride Sharing สามารถตอบโจทย์มากกว่าการใช้รถส่วนตัว และอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาค่ะ คือการเช่ารถระยะยาว หรือว่า Car Subscription นะคะ มีการพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจกันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆนะคะ ที่นิยมไลฟ์สไตล์ยืดหยุ่น แล้วก็ต้องการทดลองเทคโนโลยีขับขี่ใหม่ๆค่ะ ยุคแห่งการเช่ามาถึงแล้วค่ะ เราทุกคนนะคะก็ต้องเร่งปรับตัวจะได้ตามทันจะได้ไปต่อค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจร้านค้านะคะ ก็ต้องหาวิธีการค่ะทำอย่างไรคนถึงจะหันมาสนใจสินค้าของเรามากขึ้นนะคะ ท่ามกลางกระแสเช่าแทนการซื้อค่ะ สำหรับตลาดที่อยู่อาศัยหรือว่าภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ทาง SCB EC นั้นมองว่าผู้พัฒนาโครงการควรหันมาพัฒนารูปแบบ Hybrid Housing คือการผสมผสานนะคะ ระหว่างพื้นที่ขายกับพื้นที่เช่าเอาไว้ด้วยกันค่ะ เช่น Service Apartment หรือว่า Co-Living รวมไปถึงการออกแบบโครงการสำหรับกลุ่มเฉพาะทางเพื่อตอบโจทย์ความหลากหลาย เช่น กลุ่มผู้สูงวัยนะคะ อาจจะต้องการ Senior Living Apartment รวมไปถึงสถาบันการเงินแล้วก็ธนาคารต่างๆนะคะ ควรจะต้องเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อหนุนเศรษฐกิจแบบเช่าด้วยค่ะ ขณะที่ตลาดรถยนต์หรือว่ายานยนต์ค่ะ มองว่าค่ายรถนะคะ ควรเร่งศึกษาและต่อยอดบริการ Car Subscription คู่ไปกับการออกแบบรถที่เหมาะกับตลาดบริการด้วยค่ะ รวมไปถึงภาครัฐนะคะ ก็ควรจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลระหว่างตลาดซื้อและเช่า ผ่านการออกแบบกฎหมายคุ้มครองคู่สัญญาให้เป็นธรรม รวมไปถึงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อมารองรับตลาดในการเช่าให้มากขึ้นค่ะ และสำหรับทิศทางของตลาดสินค้าเช่าที่กำลังมาแรงแบบนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ ที่ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ และเป็นที่มาของเศรษฐกิจแบ่งปัน หรือว่า Sharing Economy ซึ่งเน้นหลักการเข้าถึงการใช้งานมากกว่าการครอบครองเป็นเจ้าของค่ะ อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกานะคะ เริ่มพัฒนาระบบการนำเข้าสินค้า หรือบริการมาเสนอให้ผู้อื่นได้เช่าใช้ เพื่อแลกกับค่าบริการผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ อย่างเช่นที่รู้จักกันดีนะคะ ก็จะมีทั้ง Netflix แล้วก็ YouTube ซึ่งการให้บริการค่ะ จะอยู่ในรูปแบบของการสมัครสมาชิก หรือว่า Subscription Economy ค่ะ และที่สำคัญปัจจุบันนี้นะคะ แนวคิดการสมัครสมาชิก ไม่ได้จำกัดเพียงแค่บริการสตรีมมิ่งหรือการดูหนังดูทีวีเท่านั้นค่ะ แต่ว่าขยายไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าจำเป็น เช่น ทีวี ตู้เย็น หรือว่าเครื่องกรองน้ำ สาเหตุเพราะว่าคนเองก็มีกำลังซื้อที่ลดลงนะคะ และพฤติกรรมเองก็เปลี่ยนไปค่ะ คนต้องการเป็นเจ้าของสินค้าลดลง แต่ว่าต้องการใช้งานสินค้าที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ จึงกลายเป็นแรงผลักดันค่ะทำให้ธุรกิจเช่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าขยายตัว และเป็นคลื่นลูกใหม่ที่น่าจับตาค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะจากทาง Grand View Research คาดการเอาไว้ค่ะ บอกว่าตลาดเช่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของโลกนั้น มีแนวโน้มที่จะเติบโตเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 9.2% ต่อปี ในช่วงระหว่างปี 2025 ถึง 2030 นี้ค่ะ แม้กระทั่งในบ้านเราเองค่ะ ก็พบว่าคนไทยนะคะ เริ่มให้ความสนใจการเช่าใช้สินค้าในครัวเรือนมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่อยู่ตามคอนโด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม แล้วก็หอพักค่ะ ซึ่งแรงจูงใจหลักๆนะคะ ก็คือคนนั้นไม่อยากจะจ่ายค่าซ่อมค่ะ แต่ก็อยากที่จะทดลองใช้สินค้าพรีเมียมที่หลากหลายยี่ห้อมากขึ้นด้วยค่ะ เช่าดีกว่าซื้อนี่คือเทรนด์ที่เป็นโอกาสนะคะสำหรับทุกคนค่ะ นอกจากจะช่วยเราประหยัดเงินกันมากขึ้นแล้วนะคะ ก็สามารถสร้างผลดีต่อสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ